จะบอกว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ ผิดนะคะ ผิดค่ะ ที่เราเชื่อกันว่าดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วจะทำลายได้ไม่จริงค่ะ
อืม คนที่เขาชอบเขาก็ชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ คือเข้าใจแหละว่าการเลือกรับประทานเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะรับประทานอาหารแบบไหน
ครับใช่ใช่ใช่ อืม
แต่นะคะเมื่อคุณป่วยคุณจะคิดว่ามันคุ้มไหมกับความพึงพอใจชั่วขณะที่บริโภคเข้าไปกับนะคะกับความรุนแรงที่คุณจะได้รับนะคะ มีโอกาสถึงขั้นเสียชีวิตได้ลองพิจารณาดูว่า
อืมฮึ
ความสุขชั่วครู่ชั่วคราวแลกกับชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลยมันคุ้มค่าไหมที่คุณจะเสี่ยง
อ่า อืม
การทำให้สุกก็อร่อยได้เหมือนกัน
ใช่อันนี้ใช่จริงอย่างที่บอกคุณเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นะครับผม Health Hacker นะครับผมวันนี้เป็น EP แรกนะครับผมก็มีแขกรับเชิญที่มีความเชี่ยวชาญด้าน การ ป้องกันควบคุมโรคหรือว่าความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคนะครับผมที่เป็นคุณหมอจากกรมควบคุมโรคนะครับผมขอต้อนรับคุณหมอมุ้ยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
แนะนำตัวอีกครั้งนะคะก็คือชื่อคุณหมอมุ้ยนะคะชื่อจริงชื่อแพทย์หญิงพุทธพรประเสริฐสกุลค่ะทำงานอยู่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7จังหวัดขอนแก่นสังกัดกรมควบคุมโรคค่ะ
ครับ ครับ โอเคคือช่วงนี้คือมันมีประเด็นหลายอย่างเนาะในที่มันเป็นไวรัลใน TikTok บ้างใน YouTube บ้างที่มีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินซอยจุหรือว่าการกินอะไรที่มันเป็นของดิบเป็นเนื้อดิบอะไรคุณหมอคือผมก็อยากรู้ว่ามันมีความเสี่ยงภัยสุขภาพหรือว่าโรคที่มันจะตามมา
ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออะไรเนี่ยไหมครับผม
ค่ะ จริงๆก็เมนูอาหารดิบนะคะจริงๆมันก็เป็นเมนูที่อยู่คู่กับประชาชนบางกลุ่มในคนไทยมานานแล้วจริงๆใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่รู้ว่าพวกเรารู้กันไหมหรือว่ารู้แต่ว่าเราก็ยังปฏิบัติอยู่เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เราทำกันมานานแล้วอาจจะแก้ไขลำบาก
ครับ อืม
การกินอาหารที่เป็นเมนูดิบๆอย่างเช่นหมูดิบอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เกิดโรคและภัยสุขภาพที่ตามมาบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงหรืออาจจะคิดถึงแต่ว่ายังปฏิบัติอยู่เหมือนที่พูดไปนะคะก็ขอเน้นย้ำนะคะว่าการรับประทานหมูดิบนะคะอาจจะทำให้เกิดไข้หมูดิบหรือไข้หูดับชื่อเดิมนะคะ
ครับ อ๋อ
เดิมเนี่ยเราเรียกว่าไข้หูดับใช่ไหมคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้มีอาการหูดับหรือว่าการได้ยินที่ลดลงหรือหูหนวกได้แต่ว่าปัจจัยจริงๆคือการกินหมูดิบนะคะ
อ่า
ทางกรมเนี่ยก็เลยเน้นย้ำให้มีการใช้ชื่อว่าไข้หมูดิบจะได้รู้ว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากการบริโภคเนื้อหมูดิบ
ต้นตอหรือว่าประเทศแรกๆหรือว่าในโลกนี้มันเริ่มจาก ไหน
จริงๆที่
มีที่มา
รายงานมาเนี่ยมีตั้งแต่ประมาณปี 2511 ที่ประเทศเดนมาร์กมาก่อนแล้ว
2511 นี่ย้อนไป
คือ สัก 57-58 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้โห
คือก็มีมาสักระยะหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะมีรายงานเคสที่แบบประปรายไม่ได้เยอะมากนะคะมีตั้งแต่ในยุโรปแล้วก็ในโซนเอเชียก็มีอย่างที่ประเทศจีนนะคะมีช่วงที่มันเจอเยอะๆเลยประมาณปี
ครับ อืม
2540 41 48 ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ที่ตอนนั้นมีรายงานเยอะๆแต่ว่า
อืม
ประเทศที่เจอเยอะๆก็จะมีจีนนะคะมีฮ่องกงมีไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง ในต่างประเทศเนี่ยในโซนยุโรปเนี่ยการที่มีรายงานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เขาสัมผัสสัตว์
อ๋อ
สุกรนะคะสัมผัสหมู
ครับ
นะคะแต่ว่าในเอเชียเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการบริโภคเนื้อหมูดิบมากกว่า
เป็นพฤติกรรม
ใช่ค่ะในเอเชียเป็นการกินมากกว่ามีการศึกษาด้วยซ้ำว่าการกินหมูดิบเนี่ยสัมพันธ์กับโรคไข้หมูดิบมีโอกาสเสี่ยงนะคะมากกว่าถึง4-7เท่ากว่าผู้ที่ไม่ได้บริโภคเลยอืม
การกิน อ๋อ ต้นตอหรือว่าช่องทางหรือว่าตัว เอเจนต์หรือว่าตัวเชื้อโรคนี่มันก่อเชื้อก่อโรคนี่มันเข้าไปทำงานยังไงกับระบบร่างกายของเราครับ
ที่ก่อโรค ค่ะก็เริ่มก่อนนะคะเชื้อที่ก่อโรคเนี่ย ชื่อเป็นแบคทีเรียนะคะแกรมบวกนะคะชื่อ Streptococcus suis นะคะก็ตัวนี้มีแหล่งรังโรคนะคะก็คืออยู่ในหมูหรือหมูป่าแต่ว่าสัตว์อื่นๆที่เจอได้คือมีรายงานว่าเคยเจอนะคะก็จะมีสุนัขมีแมวนะคะมีกวางหรือว่าม้าที่ว่าสามารถเจอเชื้อได้แต่จริงๆหลักก็คือเจอในหมูและหมูป่าค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็คือการติดเชื้อเนี่ยมันรับมาจากได้ทั้งการบริโภคนะคะส่วนใหญ่จะเป็นจากการบริโภคในเอเชียก็คือการกินเนื้อหมูดิบ
ครับ อืม
นะคะแล้วก็การสัมผัสโดยที่สัมผัสสัตว์สัมผัสหมูที่มีเชื้อแล้วร่างกายเนี่ยมีแผลถลอก
ครับ
ก็มีโอกาสทำให้เชื้อเข้าทางผิวหนังได้แต่ในเอเชียจะน้อยกว่าการกินหมูดิบนะคะ
อืม
มันเกิดได้ยังไงก็คือเวลาเรากินเนื้อหมูดิบเข้าไปที่มันมีเชื้อนะคะเชื้อมันก็จะไปเพิ่มตัว เพิ่มเขาใช้คำว่า colonize อยู่ที่ บริเวณพวกเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้จากนั้นมันก็จะเข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะพอเข้าสู่กระแสเลือดมันก็จะแพร่ไปทั่วตัวนะคะแล้วก็ถ้ามันผ่าน ตัวเขาเรียกว่า blood brain barrier ก็คือเป็นเหมือนเยื่อที่กั้นระหว่างเส้นเลือดกับพวกสมองมันก็จะเข้าไปสู่ระบบประสาทส่วนกลางได้ก็ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้
อ่า
นะคะแล้วก็สามารถไปตามอวัยวะต่างๆได้เช่นไปที่ลูกตาทำให้ลูกตาอักเสบนะคะไปตามข้อทำให้ข้ออักเสบนะคะแล้วก็ตัวนี้มันสามารถไปที่เส้นประสาทสมองคู่ที่8ก็จะทำให้มีอาการหูหนวกการได้ยินลดลงได้เดินเซได้นะคะ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาคำว่า
หูดับนั่นเองไข้หูดับใช่ค่ะที่แต่ก่อนเราเรียกกัน
หูดับ อ๋อ โอเคโอเคโอ้โหในโลกโซเชียลเนาะมันมีการกินแบบเนี้ยกินแบบไลฟ์สดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิธีของเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
มีวิธีเทคนิคแบบเขาเรียกว่าทริคอะ
อืม
เทคนิคแปลกๆเลยที่ว่ามันเป็นความเชื่อเขาบอกว่าเขาใช้ น้ำมะนาว
อืม
สดๆเนี่ยครับบีบใส่ตัวเนื้อ แล้วก็ ทิ้งระยะหนึ่งเพื่อให้เนื้อหมูมันซีดหรือว่ามันก็จะมีอีกทริคนึง
อืม
อันนี้เจอบ่อย กิน สุราหรือว่าตัว
อืม
แอลกอฮอล์40 ดีกรีนี่กระดกตามเข้าไปเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ไปฆ่าเชื้อในท้องเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมันทำได้จริงๆไหมมันช่วยป้องกันได้จริงๆไหมไอเนี้ยถ้าแบบในเรื่องของว่าเขาบอกว่าแอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อได้อะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้คุณหมอแบบ
อืม อืม ค่ะ อืม
อันนี้ให้หน่อย
ก็ จะบอกว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ ผิดนะคะ ผิดค่ะ ก็คือ ตัวเชื้อเนี่ยมันมี ตัวที่ห่อหุ้มมันเรียกว่าเป็นโพลีแซคคาไรด์แคปซูล
ครับ
ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยกรดจากมะนาวหรือว่าที่เราเชื่อกันว่าดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วจะทำลายได้ไม่จริงค่ะ
อืม อืม
ก็คือจะบอกว่าเชื้อนี้ทนอุณหภูมิความร้อนนะคะที่ 70 องศาประมาณ 2-5 นาทีได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ 60 องศาประมาณ 10 นาทีค่ะจริงๆมันก็ตัวเลขแล้วแต่หนังสือแต่ละเล่มนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถไปวัดได้ว่าเราทำ
ครับ อ่ะ
ปรุงอาหารเนี่ยใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะถึงระยะเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราไม่สามารถปรุงได้จับได้อย่างนั้น
อ่ะโอเค ฮะ จับอุณหภูมิ
ดังนั้นใช่ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าจริงๆทำให้มันสุกซะ
อ่าฮะโอเคเข้าใจ อืมหืม
นะคะสุกมันต้องเกินอุณหภูมิตรงนั้นแน่นอน
อืม
นะคะแล้วก็เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมก็จะได้ทำให้รับประทานได้อย่างปลอดภัยปลอดโรคค่ะ
อันนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าความเชื่อนี้หรือว่า พฤติกรรม
อืม
หรือว่าความเชื่อที่เราเคยรับฟังกันมานี่ มันใช้ไม่ได้ในทาง ที่เขาวิจัยมาแล้วแล้วก็ทางด้านวิชาการไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับผมจากที่
อืม
ได้ฟังของคุณหมอได้ให้ข้อมูลมาเนาะแล้วก็ ในส่วนต่อมาคือผมอยากรู้ว่า อาการของมัน อาการแรกเริ่มหรือว่าอาการที่มันเริ่มเข้าสู่ซีเวียจริงๆ
อืม อืมอืมอืม
มันเริ่มจากอะไร step ของมัน
จริงๆก็คือเชื้อมีระยะฟักตัวตั้งแต่ระดับชั่วโมงจนถึงสักประมาณ3วันนะคะ
อืม
เหมือนที่แจ้งไปก็คือตัวนี้เชื้อมันก็จะไปเพิ่มจำนวน colonize อยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุผนังลำไส้หรือว่าที่ผิวหนังก่อนแล้วเข้าสู่กระแสเลือดก็จะทำให้มีอาการลักษณะเหมือนติดเชื้อในกระแสเลือดได้ก็คืออาจจะมีไข้สูงหนาวสั่นนะคะ
อ่า
แล้วพอมีผ่านเข้าสู่สมองก็จะทำให้มีเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็จะมีอาการไข้ปวดศีรษะคอแข็งอาจจะมีอาเจียนเยอะๆนะคะจากที่เริ่มแบบมีพยาธิสภาพในสมองก็จะเริ่มมีความดันในสมองสูงก็จะเริ่มทำให้มีการอาเจียนได้นะคะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นอาจจะมีอาการเดินเซ นะคะหรือว่าหูได้ยินลดลงจากการที่เส้นประสาทสมองคู่ที่8ที่มันได้รับผลกระทบ
อ๋อ
นะคะหรือ
ฮะ
บางคนอาจจะมีข้ออักเสบร่วมด้วยนะคะ หรือว่ามีพยาธิสภาพที่ตาร่วมด้วยนะคะซึ่งแต่ว่าบางคนเนี่ยอาการ เยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยอาจจะเป็นเฉียบพลันนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นกึ่งเฉียบพลันมันอาจจะใช้เวลานานกว่า3วันนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณมีอาการไข้หนาวสั่นปวดศีรษะคอแข็ง อาจจะมีอาเจียนด้วยนะคะการได้ยินลดลงนะคะหรือว่าเริ่มมีเดินเซ
อืม ครับ
แล้วก็มีประวัติสัมผัสหมูไม่ว่าจะเป็นการบริโภคหมูดิบ การสัมผัสเนื้อหมูดิบโดยที่คุณมีบาดแผลหรือว่ามีประวัติชำแหละหมู
ครับ
นะคะอันนี้ก็แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์
อื
ค่ะ
ม ก็ ขั้นตอนกระบวนการรักษานี่พวกเรื่องการ treat หรือว่าการทรีทเมนต์ในเรื่องของทางแพทย์นี่เขามี guideline อะไรประมาณไหนนะครับในการ
ค่ะ อย่างอื่นก็ต้องเหมือน confirm วินิจฉัยก่อนนะคะส่วนใหญ่เราก็จะส่งนะคะมีการส่งเพาะเชื้อในเลือดนะคะหรือว่าเป็นการส่ง PCR เพื่อหาเชื้อเพราะว่าจริงๆแล้วอาการพวกนี้มันอาจจะก้ำกึ่งกับโรคบางอย่างเช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยมันอาจจะมีเชื้ออย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียบางอย่างที่ทำให้มีอาการดังกล่าวได้ก็ต้องยืนยันว่าเป็นเชื้อนี้ก่อนเพื่อจะได้ให้การรักษายาได้อย่างตรงจุดนะคะ
อืม
ก็มีการส่งเพาะเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นในเลือดหรือน้ำไขสันหลังค่ะแล้วก็ส่งหรือส่ง PCR นะคะซึ่งจะส่งได้บางที่นะคะแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อส่วนใหญ่ก็ต้องแอดมิดแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดดำค่ะ
อืมโอเคแล้วแบบ ในมุมของผมเนาะผมก็ยังเป็น gen ที่ยังเป็น gen แบบเขาเรียกว่า Gen Z หรอหรือว่าอะไรที่แบบว่า มันจะมี แคปชั่นหรือว่าอะไรนี้ขึ้นใน IG บ้างใน X บ้างหรือว่าอะไรที่มันเป็นประโยคเด็ดๆคำคมเด็ดๆว่า
อืมอืม อืม
หมูกระทะ
อืม
จะแบบฮิวใจเราได้อะไอเนี้ย
มันก็ฮิวใจจริงนะคะ
ฮิวใจใช่ไหมคุณหมอ
<laughs> ฮิวใจ
เอ้า
ค่ะ
แต่ว่าคือมันเกี่ยวเนื่องกับการที่เรา ไปกินหมูด้วยแต่อยากรู้ว่าการป้องกันหรือว่าวิธีการที่ save ตัวเองมากที่สุดในการที่รับประทานเกี่ยวกับ
อืม
เช่นเมนูหมูกระทะหรือว่าอะไรที่มันเป็นปิ้งปิ้งปิ้งย่างที่เป็นเกี่ยวกับ
อืม ต้องสัมผัสหมูดิบด้วยใช่ไหมคะ
สับหมูดิบใช่ใช่ใช่อันนี้คือ มันมีวิธีการยังไงหรือว่าการปฏิบัติตัวยังไงการปฏิบัติตัวยังไงเวลาเราไปรับประทานอาหารแบบนี้เนาะในกลุ่มที่
อืม ค่ะ
คนที่ชอบกินหมูกระทะละกันผมด้วยแหละเออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะคุณหมอ
อืม หมอก็ชอบเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็
อ๋อโอเค
ก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ห้ามนะคะว่าการรับประทานหมูกระทะเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าเราสามารถรับประทานให้ปลอดภัยได้
อ่า
นะคะมีวิธีการก็คือแยกภาชนะหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ปรุงอาหารที่สัมผัสหมูดิบกับหมูสุกออกจากกัน ค่ะอย่างเช่น
อย่างเช่น
ตะเกียบช้อนส้อมจานชามแม้ว่าตะเขียงหรือมีดที่เราหั่นด้วยก็ตามถ้าเราปรุงถ้าเราหั่นเอง
อ่าฮะ
แยก อุปกรณ์ที่สัมผัสหมูดิบกับหมูสุกออกจากกันเพราะว่าอุปกรณ์ที่สัมผัสหมูดิบนั้นก็อาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อ Streptococcus suis ได้เชื้อมันมากับเนื้อหรือว่ามากับเลือดหมูดังนั้น
อืม
เราก็ต้องแยกค่ะ
อืม
เวลารับประทานอาหารเนี่ยถ้าเกิดเห็นลักษณะเนื้อหมูที่มันเป็นแบบสีดำคล้ำผิดปกติมีเลือดข้างมากอันนี้ก็แนะนำว่าอย่ารับประทานหรือบางทีนอกจากตัวไข้หมูดิบ
อืม
นะคะมันก็จะมีอย่างอื่นเช่นพยาธิตืดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถ
อื มอันนี้เยอะเลย
เจอมาได้กับตัวเนื้อหมูดิบเหมือนกันดังนั้นถ้าเห็นเป็นลักษณะหมูที่มันแปลกๆอย่างเช่นเหมือนแบบมีลักษณะเหมือนมีซิสอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนถุงที่แบบเหมือนมีไข่บางทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
มันเป็นลักษณะยังไงอ่ะคุณหมออธิบาย
แต่แล้วหมอไม่ได้เอารูปมาให้ดูแต่ว่า
ปึ้ง insert ได้ครับผม
เดี๋ยว insert ได้โอเคค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะคะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนื้อหมูที่ควรรับประทานกับไม่ควรรับประทาน
ได้
นะคะถ้าเกิดเห็นลักษณะที่มันมี สีดำคล้ำนะคะหรือแดงคล้ำแบบผิดปกติมีเลือดคั่งหรือมีลักษณะเหมือนแบบเป็นซิสแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าก็ไม่ต้องทาน
อ่า อืม
เราเลือกที่เรามั่นใจดีกว่าเพราะว่ารับประทานเข้าไปเรานี่แหละคือคนที่ได้รับผลเสียเอง
อืม
นะคะเลือกร้านที่มีความมั่นใจได้ว่าเขาใช้เนื้อหมูที่แบบปลอดภัยนะคะก็ตัวไข้หมูดิบเนี่ยมันเป็นได้จากตัวเชื้อแบคทีเรียที่กล่าวไป Strep suis ที่มันเกิดการแพร่ขึ้นมาในตัวหมูคือตัวหมูเนี่ยมันเกิดโรคเองได้ด้วยซ้ำแล้วก็หรือว่าบางทีอาจจะไม่มีอาการนะคะแต่ว่าเนื้อหมูที่ถูกเชือดแบบไม่ถูกกรรมวิธีเช่นเป็นโรงเชือดเถื่อนที่เขาบางทีเขาเชือดเองเนี่ยค่ะที่ไม่ได้ถูก ได้รับการประเมินได้รับมาตรฐานเนี่ยหมูมันจะมีความเครียดมากนะคะ
อืม
มีสเตรสมากก่อนถูกเชือด ซึ่งตัวนี้จะทำให้สามารถแบคทีเรียมันสามารถแพร่ได้ก็อาจจะทำให้ตัวนั้นเนี่ย แบคทีเรียตัวนี้มันแพร่ได้เยอะก็มีโอกาสที่จะ ทำให้เราได้รับเชื้อได้มากขึ้นเหมือนกัน
โอ้ลึกซึ้งมากในมุมที่ว่า ตัวที่เป็น host เอง ก็มีส่วนที่จะ
ใช่
เพิ่ม Impact ในเรื่องของเชื้อได้ด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะจริงๆตัวหมูเนี่ย ขอพูดเรื่องหมูนิดนึงแล้วกันนะคะก็คือหมูเนี่ย
ได้ครับ
เหมือนที่บอกเป็นแหล่งรังโรคของเชื้อก็คือมีเชื้ออยู่แล้วหมูเนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้ให้แก่กันได้ไม่ว่าจะเป็นผ่าน ทางเดินหายใจของหมูเองนะคะที่อยู่ในคอกเดียวกันหรือว่าลูกหมูเนี่ยได้รับมาจากแม่ตอนคลอด ตัวนี้ก็ทำให้มีได้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเวลาเชื้อที่อยู่ในหมูเนี่ยคือบางรายงานก็เขียนว่าประมาณ 5% ที่จะสามารถพบเชื้อในหมูได้บางตัวก็ไม่มีอาการแต่บางตัวที่มีเชื้อก็มีอาการได้เหมือนคนเลยไม่ว่าจะเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะเยื่อบุหัวใจอักเสบได้นะคะข้ออักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตในหมูได้เลยนะคะก็ดังนั้นเลือกหมูก็ต้องเลือกให้เหมือนที่บอกนะคะก็คือต้องเลือกที่เราคิดว่ามั่นใจว่าปลอดภัยเพราะว่าบางทีหมูป่วยเนี่ยมันก็บางทีมีเชื้อได้เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เอามาชำแหละขายก็ผู้ที่ทั้งชำแหละเองนะคะแล้วผู้ที่บริโภคก็มีโอกาสติดเชื้อทั้งนั้น
อืมฮึ อืม การที่เราจะ save ตัวเองมากที่สุดหรือจากการพฤติกรรมการกินของพวกเรา
อืม
ในสมัย ปัจจุบันเนาะในเทรนด์ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมค่ะ
ด้วยกระแสไวรัลทางโซเชียลหรือว่า ทางสื่อมีเดียต่างๆก็ ลงเยอะกันเหลือเกินก็อยากจะฝากกับทุกๆท่านนะครับผมให้เกิดมีความตระหนักมากขึ้นเนาะในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มันไม่ได้สุกมันปรุงแบบไม่ได้สุก
ค่ะ ใช่มันดิบ
ไม่ได้สุกมากหรือว่า
สุกๆดิบๆเนาะ
สุกๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าให้มันสุกไปเลยดีกว่าเนาะ
อืม
อันนี้เราก็ไม่ได้ just หรือว่าไม่ได้บอกว่าห้ามกิน
อาหารดิบเนาะ
อาหารดิบหรือว่าซอยจุอะไรเงี้ยอาจจะให้คุณหมอพูดหน่อยว่ายังไงเดี๋ยวมันจะมีประเด็นอะไรไหมอะไรเงี้ยคนที่เขาชอบเขาก็ชอบของเขาอะไรเงี้ย
แต่ว่า อืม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 ค่ะ เนาะ คือเข้าใจแหละว่าการเลือกรับประทานเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับใช่ใช่ใช่
นะคะคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะรับประทานอาหารแบบไหน
อืม
แต่นะคะเมื่อคุณป่วยคุณจะคิดว่ามันคุ้มไหมกับความพึงพอใจชั่วขณะที่บริโภคเข้าไปกับนะคะกับความรุนแรงที่คุณจะได้รับนะคะ โอกาสมีโอกาสถึงขั้นเสียชีวิตได้
อืม
ด้วยชีวิตการเป็นหมอมาเนี่ยหมอก็ยังไม่เคยรักษาคนไข้จากการติดเชื้อเรื่องของไข้หมูดิบเลยแต่ว่าก็มีเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะว่าเคยมีคนไข้ที่มารับการรักษา
อืม
อาการเขาเป็นรุนแรงมากแล้วก็มันอาการมันแบบ progress เร็วค่ะคือมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากสุดท้ายก็คือเสียชีวิต
อ๋อ
รักษาไม่แบบไม่ได้ก็คือแบบเสียชีวิตนะคะก็เลยอยากฝากว่า คุณลองพิจารณาดูว่า
อืมฮึ
ความสุขชั่วครู่ชั่วคราวแลกกับชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลยมันคุ้มค่าไหมที่คุณจะเสี่ยง
อ่า อืม
การทำให้สุกก็อร่อยได้เหมือนกัน
ใช่อันนี้ใช่จริงอย่างที่บอกคุณเลยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ตัดสินใจนะครับผมก็ในส่วนนี้พวกเราให้ข้อมูลไปแล้ว ทุกท่านสามารถพิจารณาต่อ ได้ด้วยตัวท่านเองครับผมฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับว่า Health Hacker EP ต่อไปเราจะไปแฮกอะไรที่เกี่ยวกับห้องกับโรคและภัยสุขภาพนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอมุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังขอจบ EP นี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ